มาเก็บเห็ดในป่าจ้า
ยายดินได้แล้วจ้า
นี่แหละตอนนี้แล้วมันออกหมู่บ้าน ตรงนี้
อันนี้เห็ดผึ้งขาลายนะคะ นี่สิ
อืมขาลาย
แต่อย่าไว้ใจกูนะ แค่นี้กูก็
เก็บเลยไหม
เก็บเลย เห็นเห็ดปะ
อืม
เก็บเลยเนาะ
อืมอืมอืม
อันนี้เห็ดอะไร
ผึ้ง
เห็ดผึ้งจ้า
นี่คือป่าชุมชนของเราค่ะ ติดริมห้วย
ดอกเดียวจริงๆเหรอ เมื่อวานสองวันนี้ก็สองแต่ว่าคนละประเภทเอ่อเป็นสองประเภท เห็ด ได้กระเทยกับ ขาลาย
แต่ป่าบางส่วนก็โดนไฟไหม้ ไม่รู้ว่าเกิดจากฝีมือมนุษย์หรือว่าธรรมชาติ ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันดูแลป่าของเรา ป่าเป็นแหล่งอาหารของคนในชุมชน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ด้วยนะคะ